เลย ชบาสีชมพูค่ะ สวยนะ ดูเกสรสิคะ เกสรปลายสีเหลือง เลิศ ดูสิคะเกสร ออกดอกค่อนข้างเยอะ แต่ยังเป็นพุ่มไม่สวยค่ะ ยังเป็นพุ่มไม่ค่อยสวย มันสูงเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงค่ะ ดูเกสรสิคะ สรสวยมากเลย นะ เดี๋ยวจะตัดให้มันเป็นพุ่มหน่อย มันกระดกกระเดกนะ สวยนะคะ ดูสิคะสวยสวย โยกตามแรงลมเบาๆค่ะ จะดูชบาไม่ได้ดูตะแบก สิคะ งามเลิศ นะ งามงามงามเอ็น โยกไหว เอ็นโยกไหว กำลังมีลมนะ กำลังมีลม โอ้ โอ้